คุณผู้ชมคะที่ขอนแก่นมีสาวขายประกันนะคะหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ออกไปเก็บเบี้ยประกันแล้วหายไปเลยครอบครัวติดต่อไม่ได้หายไปนาน 9 วันจนครอบครัวเนี่ยทั้งแจ้งความทั้งประกาศตามคนหายใน Facebook สุดท้ายไปเจอพบเป็นศพจมอยู่ในคลองอะค่ะ
อ้าว
คือรถประสบอุบัติเหตุแล้วก็จมหายไปในคลองไม่มีใครรู้เลย
ครับ
จมอยู่ 9 วัน 9 คืนสุดท้ายนี่ค่ะงมเจอแล้วนะคะ
โอ้โห
เนี่ยมันเห็นสภาพหลังคารถลิบๆแบบนี้เองอะค่ะคนที่ไม่ได้สังเกตจริงๆก็จะมองไม่เห็นก็เป็นตำรวจสภ.น้ำพองแล้วก็กู้ภัยนะคะต้องไปช่วยกันงมแล้วก็กู้รถกระบะสีขาวทะเบียนผล7497ขอนแก่นขึ้นมาจากคลองชลประทานค่ะ
นี่คันนี้นะฮะ
คันนี้ล่ะค่ะในรถมีศพอยู่ในนั้น2ศพด้วยกันนะคะ
อ๋อถ้าดูจากพื้นถนนเนี่ยถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาคือจมมิดคันเลย
ใช่คือเอาจริงๆเอาแค่ตลิ่งก่อนที่จะมาถึงคลองเนี่ยตลิ่งจากถนนลงมาเนี่ย15 เมตร
เพราะฉะนั้น
แล้วน้ำในคลองเนี่ยลึกอีกประมาณสัก2 เมตรได้
ขับผ่านไปผ่านมาถ้าไม่สังเกตไม่เห็นแน่ๆโอ้นี่หายไป9วัน
ไม่เห็นจริงๆค่ะ หายไป9 วันค่ะ
ไปเจอรถดึงรถขึ้นมาเจอศพข้างในอย่างเงี้ยเหรอ
2 ศพ
โอ้โห
ผู้ตายคือนางอรุณรัตน์วรรณขามอายุ52 ปีเป็นชาวอำเภอเขาสวนกวางคนนี้คือคนที่เขาประกาศตามหากันนะคะตอนแรกส่วนอีกคนนึงคือนางสาวนิชากิจเจริญอายุ55
ครับ
ปีเป็นชาวหนองคายนะคะเบื้องต้นพอตรวจสอบบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุเนี่ยมีร่องรอยของล้อรถตรง ทางริมคลองชลประทานนะคะ ซึ่งก็คาดว่าคงเป็นการประสบอุบัติเหตุแล้วรถก็เลยถลายตกลงมาแล้วก็จมลงไปแบบนี้นะคะลูกๆเนี่ยพอรู้ว่าเจอแม่แล้วแต่เจอเป็นศพนะโอ้โหทรุดกอดกันร้องไห้เลยค่ะ
อันนี้เบื้องต้นนะฮะที่คาดว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องไล่ต่อให้สิ้นสงสัยใช่ไหมว่าเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
ใช่คือลูกสาวของนางอรุณรัตน์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าแม่หายไปตั้งแต่23 มิถุนาแม่บอกจะไปเก็บเบี้ยประกันออกไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆแล้วก็ไม่เจอตัวอีกเลยค่ะติดต่ออะไรก็ไม่ได้แม่ไปพร้อมกับกระบะคันนี้แหละ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วทั้งแจ้งความทั้งประกาศตามหา9 วันผ่านไปถึงได้เจอร่างแม่นะคะครอบครัวก็นำศพนางอรุณรัตน์กลับมาทำพิธีที่บ้านค่ะช่วงบ่ายก็เคลื่อนศพไปที่วัดสุทธิวาสเพื่อฌาปนกิจทันทีเพราะว่าศพเนี่ยคือจมอยู่ในน้ำมาประมาณสัก9 วันแล้วค่ะมันก็ค่อนข้างเน่าเปื่อย
ครับ
เขาบอกว่าก็จะมีการทำพิธีขอทาง วัดขอทางความเชื่ออะไรต่างๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะตามความเชื่อของคนอีสาน ส่วนนางสาวกนกพรสุขประเสริฐนะคะลูกสาวของนางอรุณรัตน์ผู้ตายก็บอกว่า23 มิถุนายนเนี่ยแม่ออกไปทำงานคือแม่ขายประกัน แม่บอกจะออกไปเก็บเบี้ยประกันแล้วตอนเย็นแม่ไม่กลับบ้านโทรหาอยู่2 วันแม่ไม่รับโทรศัพท์เลยเลยไปแจ้งความคนหายประกาศตามหาที่ Facebook สุดท้ายเนี่ยที่ไปเจอจุดสุดท้ายเลยที่มีคนเห็นแม่ก็คือร้านส้มตำอยู่ที่อำเภอน้ำพองค่ะเห็นบอกว่าแม่เนี่ยไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็ขับกระบะออกจากร้านเลียบคลองชลประทานไป30 มิถุนายนเธอบอกกลับมาปรึกษากับญาติอีกทีหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้1 กรกฎาคมก็เลยพยายามออกตามหาจนไปเจอร่องรอยของล้อรถแล้วก็เศษสีอะค่ะ ใจอะไม่อยากคิดหรอกว่ามันน่าจะใช่แต่ ก็ต้องลงไปดูสุดท้าย ก็เห็นเลยว่าโอ้โหมีหลังคารถกระบะสีขาวจมอยู่ในคลองชลประทานเลยต้องรีบแจ้งตำรวจกับกู้ภัยนะคะ
ครับ
ไปถามร้านอาหารก่อนใช่ไหมคะแล้ววันถัดมาก็คือระดมญาติเลยค่ะ ตามหาตามคลองแล้วทีนี้ญาติก็เลยไปเจอร่องรอยที่แบบรถมันวิ่ง ล้อลงไปอะค่ะพอเขาจะดึงรถขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะค่ะก็เห็นศพคนแรกแต่ยังไม่เห็นศพแม่หนู หนูก็ยังมีความหวังว่า สงสัยแม่รอดไปได้แล้วแบบมีคนไปช่วยหรือเปล่าอาจจะยังไม่ติดต่อเราอย่างเงี้ยพอดึงขึ้นมาบนถนนข้างบนก็เปิดแคปออกอะค่ะมันรถแคปอะค่ะ ก็เห็นศพแม่หนูแม่ไม่เคยขาดการติดต่อถ้าแม่ไปที่ไหน หรืออะไรยังไงแกจะติดต่อกับหนูตลอด แล้วถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ คือ หนูก็เอะใจคือแบบ แม่เป็นคนขับรถเร็วด้วยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนะคะ
เพื่อนๆของผู้ตายนะคะวันนี้ก็มาร่วมงานโศกเศร้าร้องไห้เสียใจกันเขาบอกว่าวันเกิดเหตุ ผู้ตายยังส่งรูปผ่านทาง Line มาให้ดูอยู่เลยว่านั่งกินส้มตำอยู่
ครับ
คือวันนั้นเนี่ย มีประชุมร่วมกันที่บริษัทค่ะและทั้งสองคนก็ออกจากบริษัทช่วงประมาณสัก 3 โมงเย็นบอกจะไปเก็บเบี้ยประกันแล้วก็ไปนั่งทานส้มตำที่ร้านใกล้จุดพบศพนี่เนี่ยค่ะก็คุยกันในกลุ่ม Line เพื่อนนะคะผู้ตายยังส่งรูปเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ส่งอยู่เลยว่ามานั่งกินส้มตำกัน
ครับ
ไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นภาพสุดท้ายนะคะ
เจอกันล่าสุดวันที่23ประมาณบ่าย 3เพราะว่าพี่อบรมอยู่ไอ้บริษัท ค่ะ เพราะนี่เขาก็เลยจะ ก่อนเขาไปเขาบอกว่าจะไปเก็บเบี้ยประกันค่ะ จะไปก่อนเพื่อนเพราะว่าพวกพี่เลิก5 โมงเขาออกไปประมาณ3 โมงกว่าๆโดยปกติคนคนนี้จะไม่เคยปิดโทรศัพท์ ค่ะที่มันผิดปกติก็คือ แล้วเขาจะไม่เคยขาดการติดต่อถ้าไม่กับลูกก็คือพี่ ตลอดทุกวัน เพราะนี่มันผิดปกติตรงที่ว่า ติดต่อไม่ได้เลยวันที่21หรือเปล่าเขาปล่อยน้ำมันแรงมากแต่ว่าที่หายไปวันที่23แต่เมื่อวานในน้ำจะลดลงนิดนึงแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เลยเห็น เหมือนเป็นเงาของรถอะ
ส่วนศพของนางสาวนิชานะคะญาติก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสามัคคีศิลาวันในอำเภอน้ำพองได้คุยกับลูกสาวนางนิชานะคะเธอบอกว่าวันที่19มิถุนายนเนี่ยแม่เนี่ยแชร์เหตุการณ์ใน Facebook ที่เป็นเหมือนความทรงจำที่ถ่ายรูปคู่กันนะคะแล้วก็โทรศัพท์มาพูดคุยด้วยเพราะว่าลูกสาวเนี่ยทำงานอยู่ที่ราชบุรีก็เลยไม่ได้อยู่กับแม่ที่ขอนแก่นแม่ก็โทรมาถามเธอบอกคิดถึงแม่ไหมรักแม่หรือเปล่าเธอก็ตอบแม่ไปนะว่าเอ้าหนูมีแม่คนเดียวหนูก็ต้องรักแม่สิก็เห็นว่าพูดคุยตามปกติแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ติดต่อแม่อีกเลยจนกระทั่งลูกอีกคนนึงอะค่ะไม่พี่ก็น้องนี่แหละโทรมาหาเธอบอกว่าติดต่อแม่ไม่ได้นะแม่หายตัวไปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าแม่มาประสบอุบัติเหตุนะคะเธอก็ได้แต่ภาวนาในใจตอนนั้นนะว่าขอให้ไม่เกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับแม่แต่เธอบอกเธอฝันร้ายด้วย
แม่ถามว่าคิดถึงแม่ไหมแล้วก็รักแม่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าก็มีแม่คนเดียวก็ต้องรักอยู่แล้ว ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็คือติดต่อไม่ได้เลย
ใช่
แล้วทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่นี่เราติดใจไหมหรือว่ามองว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็ไม่ได้ติดใจก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าตรงทางนั้นอ่ะก็มันก็น่าจะค่อนข้างเปลี่ยวด้วย
ทางด้านคดีความนะตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนั้นรถไม่ค่อยมีวิ่งเท่าไหร่แล้วก็เป็นเส้นทางเหมือนมีโค้งหลายจุดแล้วไฟส่องสว่างก็มีไม่เพียงพอด้วยถ้าเกิดขับรถเร็วและไม่ชินเส้นทางเนี่ยมีโอกาสหลุดโค้งแล้วก็ตกคลองแบบนี้ลงไปได้ค่ะ
ครับ คือโชคร้ายมากเลยนะฮะเพราะว่า จังหวะลงไปเนี่ยมันลงไปทั้งคันเลยอ่ะ
แล้วไม่มีใครเห็นเลยอะค่ะ
ครับ